ตอนนี้ก็เดินทางได้2 ชั่วโมงเดินแล้วนะฮะ ตอนนี้ สภาพก็ ขวัญและกำลังใจดีนะฮะก็จะมีเพื่อนๆเรา บางท่านครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยเนื่องจาก อาจจะสภาพร่างกายแล้วก็สภาพอากาศวันนี้ร้อนมากนะครับ แต่ว่า สิ่งที่มีในป่า แม้จะ มีแต่ป่าและภูเขานะครับ สิ่งที่มีคือ มีเสียงเหล่าซากุระนะครับร้องให้ได้ยิน เสียงที่ไพเราะไม่เคยได้ยินมาก่อน มีกลิ่นดอกไม้ ที่หอมหวนนะครับ นั่นก็คือเสน่ห์ของธรรมชาติ ตอนนี้เราถึงจุดพักครับเพื่อนๆ แล้วก็มีร่องรอยนะฮะ เพื่อนๆเรามาพักที่นี่ก่อนหน้านี้ประมาณ2 วัน นี่นะ <laughs> อันนี้ฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงจุดข้ามลำน้ำชี จุดที่3นะฮะ สิ่งที่สังเกตได้คือมีผีเสื้อเยอะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผีเสื้อสีเหลืองนะ ตอนนี้ ใกล้จะถึงครึ่งทางนะครับจุดพักระหว่างทางเพื่อรับประทานอาหารเที่ยง น้ำใสมากเลยฮะน้ำไหลแรงด้วย เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ต้นน้ำชีนะฮะ ที่หล่อเลี้ยง ชาวอีสาน มีความสำคัญมากนะครับ